รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ สิบห้า นะครับพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาอยู่สองคู่นะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้งสองคู่เลยครับคู่แรกครับเตะเวลาหกโมงตรงนะครับสเปอร์พบกับเบอร์ลี่ครับนะ คู่ที่สองครับเวสต์แฮมนะครับพบกับแมนซินะครับเตะเวลาสองทุ่มตรงนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับนะ คู่แรกครับเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ จบเวลาเสมอศูนย์ศูนย์โอ้โหเสียเต็มนะครับโอ้โหตั้งหลายลูกครับลิเวอร์พูล มีโอกาสยิงเข้าก็ไม่เข้านะครับชนเสาชนคานนะครับนะ สรุปนะครับเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์ไปนะครับยิงลูกโทษนะครับทุกท่านนะลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับ หนึ่งลูกนะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับนะ ยิงนาทีประมาณเก้าสิบบวกนะครับ ดอร์ทมุนด์ชนะ สองหนึ่ง ก็ยกกันไปนะครับทุกท่านนะ ส่วนบอล วี พี บอลนะครับบอล ทีเด็ดนะครับในกลุ่มนะครับ อาเหมาก็ไม่ได้ให้นะครับนะ เมื่อวานนะครับนะโอ้โหมีธุระนะครับจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับเลยก็ไม่ได้ให้เลยเลยครับนะ อ่ะมาครับวันนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับมาดูแรกครับสเปอร์ครับพบกับเบอร์ลี่ครับนะบ้านฟุตบอลเนี่ยสเปอร์ต่อมันลูกครึ่งเลยนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับสเปอร์ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามเบอร์ลี่ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปที่ หนึ่งเกมนะครับนะ ล่าสุดนะครับเบอร์ลี่นะครับเล่นในบ้านชนะสเปอร์ไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดของสเปอร์นะครับสเปอร์ก็ ชนะหนึ่งเกมสองเกมแล้วก็เสมอไปที่สองเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปครับ หนึ่งเกมนะครับสำหรับสเปอร์นะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับ นะครับในบ้านนะครับแพ้ไปที่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับในบ้านครับนะที่เหลืออีกสี่เกม ชนะหมดนะครับสำหรับสเปอร์นะครับ ถามว่ายิงเยอะไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะสามเม็ดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งก็ถือว่า ในบ้านสเปอร์ยิงเยอะนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดของเบอร์ลี่ครับ เบอร์ลี่ครับนะชนะไปที่สามเกมนะครับ แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับนะแล้วก็ ล่าสุดก็แพ้ไปครับนะหนึ่งเกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือน ชนะหนึ่งเสมอไปถึงสองเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปครับ สองเกมนะครับสำหรับเบอร์ลี่ ตารางคะแนนครับ สเปอร์ครับอยู่อันดับห้าครับแข่งแล้วสามสิบหกนัดครับชนะยี่สิบเสมอห้าแพ้สิบเอ็ดนะครับมีอยู่ หกสิบห้าคะแนนนะครับ ส่วนครับเบอร์ลี่ครับอยู่อันดับสิบเจ็ดครับมีอยู่สามสิบห้านัดนะครับนะแข่งแล้วสามสิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอสิบสามแพ้สิบห้ามีอยู่ สามสิบสี่คะแนนนะครับนะ เกมยาวครับสเปอร์แข่งสิบแปดชนะสิบสองเสมอหนึ่งครับแพ้ห้านะครับ เกมเยือนครับเบอร์ลี่ครับแข่งสิบเจ็ดชนะสองเสมอเจ็ดแพ้แปดนะครับ อ่ะเราดูสเปอร์ครับเนี่ยครับสเปอร์มีนะครับหกสิบห้าคะแนนส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับสี่ครับมีอยู่ หกสิบหกคะแนนครับเอาเหมามองทางวันนี้นะครับสเปอร์ต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากนะครับนะ ถ้าเก็บสามแต้มได้นะครับก็ จะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปอยู่ที่สี่ทันที นะครับนะ ส่วน เบอร์ลี่ล่ะ นะครับเบอร์ลี่นะครับต้องบอกนะครับทุกท่านนะ หนีตาย อ่ะดูกี่นัดเหลือกี่นัด เหลือแค่กี่นัดเนี่ยโอ้เหลืออีก นะครับถ้าไม่นับนัดนี้นะครับก็เหลือแค่อีกหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับสำหรับเบอร์ลี่ นะครับ บอลหนีตายนะครับสเปอร์ต้องการสามแต้มเอาเลยสิครับคราวนี้เจอกันนะครับนะเห็นไหมครับ เบอร์ลี่มีอยู่สามสิบสี่คะแนนนะครับ ลีดอยู่อันดับสิบแปด มีอยู่สามสิบสี่คะแนนครับส่วน นอริชครับตกชั้นไปแล้วครับวัตฟอร์ด ตกชั้นไปแล้วครับเหลืออีกหนึ่งทีมนะครับ สามสิบสี่คะแนนสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด ถ้า ใครนะครับถ้าเบอร์ลี่นะครับพูดถึงเนี่ยสักเอเนี่ยนะครับเบอร์ลี่ลีดนะครับใครเก็บสามแต้มได้นะโอ้โหนะครับนะสบายนะครับนะ นะครับ แต่เอเวอร์ตันก็ ตูดร้อนเหมือนกันนะครับทุกท่านทำไปเล่นไปนะ นะครับเหลือแค่นัดเดียวนะครับนะ นะครับ เนี่ยครับ วันนี้เบอร์ลี่ เอาหมอมองน่าจะสู้สุดใจนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับที่แฮนดิแคปกันนะครับนะ มาดูครับที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาครับลูกครึ่งนะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองเลยนะครับนะ ส่วนน้ำเจ้าบ้านนะครับเลทแรกนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ เลทที่สองครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนเยือนไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ราคาโอเวอร์นะครับเลทแรกสามลูกทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับนะ ราคาลูกครึ่งนะครับ ราคาโอเวอร์ น้อยไปนะครับบวกกับนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ แปดเก้าครับเยือนเก้าสองครับจะดูจากสถิติทั้งหลายนะครับ ในบ้านสเปอร์ถือว่าแข็งนะครับแต่ สเปอร์ก็ต้องการสามแต้ม เบอร์ลี่ก็ต้องการเสมออย่างน้อยนะครับต้องการเสมอสักหนึ่งแต้ม นะครับเพื่อหนีตกชั้นนะครับทุกท่านนะ ดูจากแฮนดิแคปครับคู่นี้เหมาขอนะครับขอเชียร์ทีมเยือนนะครับนะทุกท่านนะสเปอร์อาจจะชนะก็ได้ครับอาจจะชนะเม็ดหนึ่งอาจจะไม่ กินราคาก็ได้ครับทุกท่านนะ คู่แรกครับเชียร์ทีมเยือนนะครับมาต่อคู่ที่สองครับนะ ว่าที่แชมป์เลยก็ได้ครับสำหรับแมนซีนะครับนะ มาต่อเวสต์แฮมในคลิปนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ แมนซีชนะหนึ่งชนะสองชนะสามนะครับแล้วก็ อีกสองเกมนะครับเสมอนะครับทั้งสองเกมนะครับเวสต์แฮมนะครับยังไม่ชนะแมนซีได้เลยนะครับทุกท่านนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับผลงาน ชนะ หนึ่งเกมนะครับอีกสี่เกมที่เหลือครับ แพ้หมดนะครับทั้งสี่เกมเลย นะครับสำหรับ เวสต์แฮมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับ ในบ้านก็นะครับ แพ้ไปครับสองเกม เสมอสองเกม ชนะได้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับนะ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วสำหรับแมนซีนะครับ ห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับนะ พูดง่ายๆครับชนะไปถึงสี่เกมนะครับนะ แพ้แค่บอลถ้วยเท่านั้นนะครับทุกท่านในลีก ชนะหมดนะครับ มาดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือนนะครับ เกมเยือนชนะหนึ่งชนะสองชนะสาม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปแค่ หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับนะ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเรทแรกเปิดมาครับลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ เรทสองไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับส่วนเยือนไหลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ครับ ราคาโอเวอร์เรทแรกครับสามลูกทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่สองนะครับนะ นะครับราคานะครับ ลูกครึ่ง หรือราคาเวอร์นะครับถือว่าน้อยนะครับนะ ปกตินะครับแมนซีเนี่ยราคานะครับนะ ลูกครึ่งลูกโอ้โหยิงขาดทุกนัดนะครับแต่วันนี้เหมาขอนะครับดูแฮนดิแคปครับเจ้าบ้าน ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับนะ คู่นี้ขอเชียร์นะครับเจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะใครชอบแมนซีก็เชียร์แมนซีได้นะครับทุกท่านนะ หาสรุปครับ คู่แรกครับ เชียร์ที่เบอร์ลี่นะครับ ครับสเปอร์ก็ต้องการสามแต้มครับ เบอร์ลี่ต้องการพูดง่ายๆหนีตายนะทุกท่านนะ นะครับ อย่าเอาเหมาให้ต่ำครับ นะ ให้ต่ำเต็มเกมไปสามลูก แล้วก็ ต่ำแรกไปที่ลูกควบลูกครึ่ง นะครับคู่ที่สอง เชียร์ไปที่เวสต์แฮมนะครับ นะ ลูกครึ่งนะครับนะ คู่นี้โหน่าสูงเนี่ยสามลูก หวังมองยิงไม่ขาดนะครับนะ อ่ะให้สูงไปแล้วครับ อ่ะให้สูงเต็มเกมไป นะครับอ่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะทุกท่านนะใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มก็ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้ครับนะ ไอ ดี ไลน์ครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากนะครับ กดติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่จากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ